ฮาเลยอะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของแม่ผัวตัวแสบกับสะใภ้ตัวซ่า จริง ๆ มันเป็นนิยายครับ เป็นนิยาย แต่ว่าเราก็ปรับ ปรับโครงสร้างใหม่ ห้าจี นี่แหละ เราก็ research กันเยอะนะ ก่อนเขียนเรื่องนี้เรื่องความเป็นแม่ผัวลูกสะใภ้เนี่ยมันเป็นเรื่องไม่ได้บอกว่าทันสมัยมันร่วมสมัยมาทุกยุคทุกสมัยเนาะพลกับณิชาเขาน่ารักนะคู่นี้เขาแบบว่าด้วยวัยเขาเคมีเขาดีมากๆอ่ะอืมแล้วก็บังเอิญว่าประจวบเหมาะกับจังหวะด้วย แล้วก็ความเหมาะสมของบุคลิกใน character ด้วย จริง ๆ พี่หน่อยเขาเป็นคนตลก นางเป็นสาวตลกนะ จริง ๆ นางไม่ได้เป็นสาวแบบสาวซีเรียสอะไรเนาะอะไรเงี้ย เรื่องนี้เขาก็คงจะเล่นได้แบบว่าเห็นอีกมุมมองหนึ่งพี่หน่อยอะเนาะจากแม่สำเภาแบบว่า แม่ผัวแบบแม่ผัวเข้มข้นอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็หมุนกลับมาที่เรื่องของครอบครัวเนาะว่าถ้าเกิดเรารักและสามัคคีกันในครอบครัว มันก็จะเป็นสิ่งที่ เหมือนกับว่าลูกหลานอะก็จะ
ใช่ไหมใช่ไหมพล
พูดไม่ออกเลยครับผม รักในความ
หรือจะเมีย
รักในความปองดองครับผม
ทำได้ดี